นาข้าวตอนนั้นน้ำลง บ่ตายเสย ข้าวอีเตี้ยนี่มันทนเด้อครับ นี่ พอมันนั่น น้ำท่วมลดลงแน่จักหน่อย ไฮ่นี่แหละ มันเป็นแต่ไฮ่นี่แหละ ไฮ่นี่มันต่ำ โอ้ บ่ได้เอาหอยมาเก็บ บ่ได้เอาคุมาเก็บหอยนำ หอยกินข้าวขนาด พุ้นน่ะหอยฮะ พุ้นน่ะหอย กินข้าว ศัตรูข้าว ตัวฉกาจ โอ้ บ่ได้เอาคุมานำพี้ เก็บหอยไปฝากไอ้ปุ้ย หญ้าก็บ่ให้เว้า นำคันนานี่ก็ได้ ซุมมันตั้งโตได้แล้วก็ไคอยู่ หอยมันก็กัดบ่ค่อยได้ปานใด มันแข็งแรงแน่ละ ซุมนี้ อันซุมน้ำท่วมใหม่ๆ หั่นนะ ซุมน้ำท่วมใหม่ๆ ซุมมันยังบ่แข็งแรง ผลผลิต เดือนสิงหาพู้นแหล้ว คันตัดก็ได้ ตัดข้าวนี่ประมาณเดือนสิงหา ต้นเดือนหรือกลางเดือนนี่แหละ ตัดเดือนนี้คันหญ้าก็ขึ้นคือเก่า หญ้าบ่ค่อยหลายปีนี้ฮะ น้ำท่วม น้ำลงนี่ก็เกิดอีกแล้วนี่หญ้า โอ้ บ่มีแนวใส่หอยไปฝากไอ้ปุ้ย ปุ้ยละมักหอย ทางนี้น้ำท่วม ทางบ่ตายดอกวะ พอดีน้ำขังพอดี ถ่ายรูปไปให้เสี่ยโอ๊กเบิ่ง ถ่ายวิดีโอไปให้เสี่ยโอ๊กเบิ่ง ผู้เพิ่นเฮ็ด โอ้ น้ำขังพอดี ถ้าแม่นนั้น หว่านข้าวช้าก็นี่ละ จึงเบิ่ง เป็นข้าวอีเตี้ย